ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์ IG กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งานก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน เราก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครต้องการล็อกอินผ่าน Gmail Google ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม IG กันค่ะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มถูกใจ เพิ่มยอดวิว แล้วก็อื่นนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มถูกใจโพสต์ IG กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็ไปนำลิงก์ที่เราจะต้องการเพิ่มยอดการกดถูกใจมาได้เลยค่ะ จำนวนนะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่ 400 นะคะ แล้วก็ขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นยอดการกดถูกใจของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม500บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ด้วยค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมด แล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะคะ และช่องทางที่ 3 ค่ะ จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ แต่ละช่องทางนะคะก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านแล้วก็อย่าลืมอ่านก่อนที่จะเติมเงินในทุกครั้งด้วยค่ะ ต่อไปนะคะใครที่พบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินสามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ของปัญหาให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงิน หรือปัญหาอื่นก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก็สามารถมาที่เมนูบริการทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะมีบริการให้เราได้อ่านนะคะ ของหลาย ๆ แพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG แล้วก็อื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนเข้ามาใช้งานก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะทำการคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกันค่ะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู IG กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยอดการกดถูกใจอยู่ที่ 77 นะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดการกดถูกใจก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มมาถึง 880 เลยนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ 400 เองค่ะ หากยอดขึ้นเพิ่มเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เป็นบริการแถมยอดของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ